สวัสดีค่ะมา มิวสิค มิวกระติกกันอีกแล้วถามว่า ไม่มีใครถามเลยก็จะบอกว่าทำไมไม่ลงคลิปนานนั่นแหละนะ ก็คือเราไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่า เราก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ก็ปกติของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือช่วงเนี้ย ก็คือตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย ก็คือเราจะลงคลิป ช่วงแรกๆเราจะ แบบไอ้นี่หน่อยนะเราจะลงคลิปบ่อยแต่ช่วงหลังลงคลิปไม่บ่อยแหละแต่ตอนเนี้ยเราเจอคูณ10นะ โอ้โห โอ้โห ตัวอย่างชิด ไปได้ปะ โอ้ยอย่าโลภอย่าโลภอย่า โอ้โหตาย อือฮะก็คือ อุ๊ย อุ๊ยเหมือนมีอาหารค่ะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยเจอคุณค่ะ ต้องมีคุณแคท